ก็ถึงเทศบาลนครเชียงราย ถนนคนเดิน ตอนนี้นะคะ ลูกค้ากำลังเดินเข้ามานะคะฝนก็อย่ามา ไปไกลๆ
หนวกหูว่ามันร้องเพลงในบ้านอ่ะ มีอยู่คนเดียวน่ะ
ไปไกลๆวะอย่ามาใกล้
มีหนวกหูแล้วเดินหนี
ไม่มีใครอยากได้ฝน
ช่วยไม่ไหวแล้วแน
ช่วยค่อยแน่ ช่วยค่อยแน่ลาโนนลาโนน
ฝนจะเทลงมาแล้ว
นะ ฝนเทลงมา ยังไม่มา อย่าปากไม่ดีหอมจัดการหัวเธอหน่อย
ไม่เอาไม่เอา เอาไม่เอา
หอมจัดการหัวเธอหน่อย
ไปทางอื่นก่อนเด้
มาก็เรียกแต่ผล
อ
เดี๋ยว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 
ไม่เอาสักอย่างไม่เอา
นะฝนหอมไปอยู่ใกล้กันนี่ว่าคนเนี่ย
เบาหน่อยเบาหน่อยพ่อค้าขายดีเป็นลมนี่นะดมยาดม
เออ ร้านโน้นก็ต้องเอาบัตรคิวอย่างเดียว เห็นไหม กำลังถามหาพี่หอมถามหาว่าไปไหน สามี
มุดเข้ามุดออกอยู่กับรถดับเพลิงน่ะ
เหรอ
เขาซ่อมรถแล้ว
อ๋อ รถดับเพลิง
ใช้งานผ่านไปแล้วก็ต้องเข้า
เหรอ
ซ่อม
ร้านอยู่ที่ร้องเสียเต้นนะเหรอ
ประมาณมาใหม่
วัดงามๆนั่นน่ะ ได้ไปแอวเมินละ วัดสีฟ้าฟ้า พี่หอมไปต้องไปคนเดียวไปไหนเนี่ยพี่หอมแอลไปจ้าอันน่ะนะแอลว่าทองคุณก็แอลว่าทองคุณแต่ต้องทำ
มาแล้ว
มาแล้วคุณเธอ คนบางคนอกหัก
เฮ้ยไม่ได้ไปสมุยแล้วเขาปวด
ฮะบางคนอกหัก
ไปแต่แต่ว่าแต่ว่าเคยล้อเข้ากันเฮ้ยทำไมไม่มีชื่อเราเราอยากไปนั่งฮอ
เอ้าเขาต้องล่อมี
มาพร้อมกันทำไม
กัน
ไม่ต้องตกใจ มาคำเดียวกินน้ำแก้วเดียวก็จะไปแล้ว
อย่าเพิ่งดิลุงดูลุงดูก่อนหนูเพิ่งออกมาจากสวนยาง
มาแล้ว
แล้วเมื่อเช้าสวนน่ะจะบีบแต่อะไรก็ไม่ทัน โอ้โห รีบหน้าตั้งนะ
เคลียร์กันแล้วเขาบอกแล้ว
รถกระบะ รถกระบะ
ว่าวันนี้สี่ทุ่มครึ่งเขาถึงจะตก
เหรอใช่ไหม
จริงเหรอ
คุยกันแล้วคุยกันแล้ว
เธอคุยกันแล้วเปล่า
ฝาก ฝากวันนี้นะรอบแรกนะน่ะสามทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอันนี้โอนี่
ทำได้ไปส่งไลน์ไปเหรอ
ค่ะวันนี้จะบอก
นี่ห้า
ไปบอกเทวดาแล้วใช่ไหม
สี่ทุ่มครึ่งสี่ทุ่มครึ่ง
ลุงจะไหน มีล่าลูกพออะย้าย
แม่นะบอก
ก็อยู่ชั่วโมงเดียว
นี่ก็มาเมื่อกี้เนี่ยนะ
เสาก่อนนะเสาก่อน
นี่ ลุงก็มา
กำลังได้ขาย
เสาก่อนนั่น
ยังยัง
ถึงบ้าน
ไม่เป็นไรค่ะยังไม่รวยค่ะตอนนี้ยังไม่มีตังค์จะไปซื้อ
เจ็ดหกแปด
อะไรนะพี่ อะไรนะพี่
เจ็ดหกแปด
มาเฮียมาเฮอ
มีเอาไม่มีก็ไม่เอา
พรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก ฮะ
สี่หกแปด
ฮะ
เจ็ด
พรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออกไปพูดใกล้คิวแล้ว
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ออก
เจ็ด
แล้วอร่อยนะ
เจ็ดหกแปดเจ็ดเจ็ดหก
พรุ่งนี้ออก พรุ่งนี้ออก
รอมาจากเนี่ยต่อค่าเลี้ยงแบบหนูยังไม่จ่ายได้ไหมคะ
ตะโกยากิร้อนๆจ้า
วันนี้เวรในย่าหลานลองหิม เดินมายังอะ
รู้สึกว่าไอ้นั่นบอกมา
มาแล้วมั้ง คนเซ็งกับคนตรวจ
ไอ้
มาละมาใจใจ
ไอ้ฝ้ายมาแต่บอกว่าตัว
ตะโกยากิร้อนๆจ้า สั่งได้จ้า
เอาสมุดอะ
อยู่นี่มียังไม่ไม่ไม่มา
เตา
ขายของกันเต็มที่แล้ววันนี้ไม่มีอะไร
ใส่ใส่ไม้
ฟ้าสดใส
ทาโกยากิค่ะ
มาค่ะแท็กซี่ยัง
ร้อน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 โกยากิจ้าของแล้วนะคะ คนเริ่มมากันแล้วนะทาโกยากิจ้า
มาแล้วจ้าแล้วได้แต่ตัวหนึ่งแล้ว
เอาอย่างนี้เจ้า
สั่งได้เจ้า
เอาเลยค่ะ
รู้เรื่องกัน
ตอนนี้
ตอนนี้หมดแล้วเหลือแต่ปลาโลมา
ปลาอะไรหมดนะ
ปลานิลหมดเหลือแต่ปลาโลมา
ใช่ไหม เออ ขายดีวันนี้มาขายดีน่ะ
เหรอเพื่อนบอกให้ส่งโลมาส่งโลมาว่ะเอาตัวไหน
ขายละขายสนามบอลคุณอยู่กอวันนี้
ส่งโลมาตัวไหนให้มันดีนะว่ะ
ฮะ มีบอลตัวกะ
มีถึงวันน่ะเนาะ
แร่มีจังหวันกะ
ยาของ
ตรงไหนจ้าฝนจ๋า
สันคอก้างอะเจ้าตีแต่งย่าเทียมน่ะเจ้า
อ๋อสัตว์ทกจ้างคุณกะ นี่นะคะ
พี่เดินดีๆค่ะ
ทาโกยากิจ้า
เอาอยู่แบ็คแบ็คโฮเทล
วันนี้ขายดีๆ ฝนมาจะมาแล้วน้องหอมเหยฝนมันขี้ข้านแล้วมันบ่มาแล้วอ่ะอินดูแม่ก้าว่าฝนมามาแล้ว
อยู่นะคุยกับพี่อยู่จะ
ทาโกยากิร้อนๆจ้า
ว่าจะไปสมุยใช่ไหมที่มันมีสวนงาน.
นะ